พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มาเจอกับโปรร้านที่ 2 ครับ ร้านนี้ชื่อว่าก๊อกก๊อกชาบู Premium A La Carte นะครับ
ครับผม
เขามีอยู่ 2 สาขานะครับท่านผู้ชมอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 และซอยสาทร 11 นั่นเองครับผมบอกว่าเป็นแฟนรายการกินเที่ยว
ครับ
Round the World เขาจัดให้เลยส่วนลด 10% สำหรับเมนู à la carte ทั่วไป ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2565 ครับ
ใช้ได้ทั้ง2สาขาเลยนะจ๊ะ แล้วก็เมนูแนะนำของทางร้านครับมีดังนี้เลย เริ่มต้นกันที่น้ำซุปเลยฮะ ทางร้านเนี่ยให้เลือกถึง 5 สไตล์ด้วยกันนะท่านผู้ชม น้ำซุปดำซามูไร น้ำซุปใสจักรพรรดิ ซุปต้มยำโชกุนซีด ซุปมิโซะฮ่องเต้ และซุปมาล่าบูชิโด ได้ถึง 2 ซุปในหม้อเดียวเลยนะท่านผู้ชม และน้ำจิ้มของทางร้านเขาเนี่ยมีให้เลือกถึง 2 สูตรด้วยกันสูตรแรกเนี่ยเขาชื่อว่าน้ำจิ้มก๊อกก๊อก ส่วนสูตรที่2เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำจิ้มพอนสึเมนูแนะนำของทางร้านครับ ชุดแรกเป็นชุดหมูที่รักราคา 220 บาท ประกอบไปด้วยหมูสันนอกสไลด์ หมูสันคอสไลด์ หมู3ชั้นสไลด์ และหมูนุ่มหมักสูตรเฉพาะของทางร้านครับ ชุดที่2ครับ ชุดเนื้อที่รักนั่นเองราคา 220 บาท จะประกอบไปด้วย เนื้อใบพาย เนื้อน่องลาย เนื้อนุ่มหมักสูตรเฉพาะของทางร้าน ชุดที่ 3 ครับ เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อบชีสตัวใหญ่เนื้อแน่น และเขาก็ยังใส่มอสซาเรลล่าชีสที่เขานำเข้ามาอีกด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยก๊อกก๊อกเกี๊ยวหมูชีสนั่นเองนะฮะ เป็นเกี๊ยวหมูทอดสอดไส้มอสซาเรลล่าชีสนำเข้าเหมือนเดิมเลย ทางร้านเนี่ยเขาก็ยังมีเมนูอื่นๆ อีกมากมายกว่า 70 เมนู เริ่มต้นที่ราคา 20 บาทเท่านั้นเองจ้า
อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ กับร้านก๊อกก๊อกชาบูพรีเมียมนะครับ à la carte มี 2 สาขานะครับ พุทธมณฑลสาย 4 และซอยสาทร 11 ครับผม ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลย